เบื้องหลังคลิปเปลี่ยนชุดเป็นก๊อตจิทำยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ถ่ายวิดีโอทั้งหมด 2 ฉาก ฉากที่ 1 ให้เราจินตนาการว่ามีชุดก๊อตจิอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็เดินไป กะระยะว่าชุดก๊อตจิอยู่ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เปลี่ยนชุดค่ะ แล้วก็ให้เรายืนแบบนี้ จากนั้นก็พุ่งมาข้างหน้าเลยค่ะ จากนั้นเข้าแอป CapCut กดบวกโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ 1 ลงมา เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้เรากดที่ภาพซ้อน กดบวกเพิ่ม overlay ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ 2 ลงมาได้เลยค่ะ เมื่อเพิ่มวิดีโอฉากที่ 2 ลงมาแล้วให้กดคลิปให้ขึ้นแถบสีขาว จากนั้นกดเครื่องมือตึง จากนั้นลากส่วนของวิดีโอไปด้านหลังสุดของคลิป จากนั้นกดคลิปอันที่ 2 ให้ขึ้นแถบสีขาวแล้วกดสลับเป็น track หลักค่ะ เลื่อนคลิปไปด้านหน้าสุด ลากแถบรูปภาพที่เราตึงไปจนสุดขอบวิดีโอของวิดีโออันที่ 1ทำตามแบบวิดีโอเลยนะคะ จากนั้นเลื่อนคลิปไปด้านหน้าสุด กดเครื่องมือ mark เลือก mark แบบวงกลม ปรับขยับ mark ไปตรงบริเวณใบหน้า จากนั้นกดกลับกัน แล้วเราก็จะได้ชุดก๊อตจิออกมาแบบนี้ เสร็จแล้วกดติ๊กถูก จากนั้นกดเครื่องมือลบพื้นหลัง แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองนำไปเล่นกันดูนะคะ เบื้องหลังคลิปฟ้าผ่าแขนหลุดทำยังไงไปดูกันเลย ถ่ายวิดีโอกันก่อนเลยค่ะ ฉากที่ 1 จินตนาการไปเลยค่ะทุกคนว่ามีฟ้าผ่าแล้วแขนหลุดลงไป ฉากที่ 2 เอามือไปลำแบบนี้เลยค่ะ อย่าลืมถ่ายฉากพื้นหลังเอาไว้ด้วยนะคะ เข้าแอป CapCut กดบวกโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มฉากพื้นหลังลงมา เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้กดที่ภาพซ้อน กดบวกเพิ่ม overlay ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ 1 ลงมาได้เลยค่ะ เพิ่มวิดีโอฉากที่ 1 ลงมาแล้วให้เราเลื่อนแถบวิดีโอไปตอนที่เราต้องการให้แขนหลุดลงมา เมื่อได้แล้วให้กดแตะหน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดบวกเพิ่ม overlay ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ 2 ลงมาได้เลยค่ะ เพิ่มวิดีโอฉากที่ 2 ลงมาแล้วให้กดที่ mark เลือก mark แบบแบ่งฉาก ปรับขยับ mark ตามวิดีโอ สามารถกดขอบเบลอตรงนี้ได้นะคะ เสร็จแล้วกดติ๊กถูก ต่อไปเลื่อนแถบวิดีโอไปข้างหน้านิดนึง แล้วกดลูกศรกลับมุมนี้ กดไปที่เอฟเฟกต์เลือกเอฟเฟกต์ร่างกาย เลือกเอฟเฟกต์แบบอารมณ์ เลือกการตี เสร็จแล้วกดติ๊กถูก กดไปที่เอฟเฟกต์การตี กดไปที่วัตถุ เลือกวิดีโอทั้งหมด เสร็จแล้วกดติ๊กถูก แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะทุกคน ลองนำไปเล่นกันดูนะคะ